สวัสดีครับ วันนี้ พาเพื่อนๆมาเก็บหอย มาถึงที่เขื่อนแม่สรวยนี่เลย โอ้โหไกลหน่อย วันนี้มางมหอยนะฝนตกไม่มีอะไรทำไปเราไปชมกันว่าจะได้ไหม นี่นะครับ มาไกลหน่อย โอ้โห น้ำเนื่องจากว่า เขาได้เปิด ระบายน้ำ ตอนนี้น้ำได้ลดลงเยอะแล้วครับก็คือลองมางมหอย กับเพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่ ตอนนี้ก็คือใต้สะพาน อ่าติดตามกันไปนะครับว่ามันจะได้หอยหรือไม่นั้นเดี๋ยวไปดูกันนะ อือหือมีการยกยอด้วย ยกจำ โอ้โห โอ้โห ลงไปดูก่อน นี่เป็นสะพานเก่าหรือเปล่า รอย รอยน้ำเดิมที่อยู่เมื่อก่อนนี่นะครับโอ้โหสูงมากเลย นั่งอยู่ <laughs> เออที่ นี่ขี้วัวหรือว่ายังไงครับ ได้ก่อได้ก่อ อืม อืม นี่ท่านผู้ชม ได้หอยมานิดนึงละ โอ้ปลาแบบนี้เยอะมากเลย ปลาแบบนี้นี่ เออเพื่อนๆทำอะไรทำยังไงกินดีนะครับ อ๋อวันนี้ได้กุ้งมานิดนึง โอ้โห โอ้ นี่ โอ้นี่ป้าก็มาหาปลาหรือเปล่า หา กลับแล้วยังจะกลับแล้วเหรอ ว่าจะปิ๊กบ้านแล้วกะ อืม เอาหมดกูยังทั้งหอย อ๋อ อ๋อนี่ แซะทีเดียวได้นักขนาดเหรอ อ๋อ อ๋อ อืมอืมตักมาทีเดียวได้ไปได้ อืม โอ้หนาวเนาะใส่เสื้อกันหนาวแล้วจะถ้าจะบ่หนาวเออเสื้อกันฝน อ๋อป้าใส่เบ็ดเหรอ ใส่เบ็ดเหรอ อ๋อ อืม ได้ก่อน อ๋อได้ที่หานี่กะ ต่อที่หานี่กะ อ๋อ แต่ก่อนหันพี่เคยผมเอามา ตากแห้งแล้วก็เอามาทอดกินแล้วมันปักเหงือกปัก
ตัดนั่นออกเลย
ปักกลาง อืม ก็เลยบ้านนี้เขาว่าบอกกินนี่ ป่านั่งลำไปก็บอกกินนี่ อืม โอ้ขณะนี้ฝนตกอย่างแรงนะ โอ้ นี่คือบรรยากาศนะครับใต้สะพาน เขื่อน แม่น้ำเออเขื่อนแม่สรวยนะครับผม โอ้ตอนนี้ โอ้โห นี่ครับหอยหอย นี่ อือหือ นี่ ให้ดูบรรยากาศนะครับผม โอ้โห